สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Atxiz Racing กับทัวร์นาเมนต์รถเหล็กแชมเปี้ยนชิพปี 2020 วันนี้เราจะมาชมการแข่งขันรถเหล็ก Majorette ใน race ที่ 5 คู่ที่ 4 กันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการพบกันใน คู่ที่ 4 นะครับ race ที่ 5 เป็นการพบกันระหว่าง Porsche 911 GT3 RS พบกับ ซีตอง DST Gus สำหรับ Porsche 911 นะครับ แข่งมาแล้ว 4 ครั้งชนะ 1 ครั้งสกอร์ 3 คะแนนนะครับ DST Gus แข่ง 4 ชนะ 3 สกอร์รวม 9 คะแนนครับ Porsche 911 คุณโปรแกรมปีใหม่นะครับเป็นผู้ขับขี่ สำหรับกัสนั้นคุณวิทย์นะครับเป็นผู้ขับขี่ วันนี้เรามาชมกันครับ สายฝุ่นกับสปอร์ตทางเรียบ ใครจะแน่กว่าใครนะครับ race ที่ 5 คู่ที่ 4 รอบที่ 1 มาครับ กัดอยู่โค้งในครับออกตัวไปแล้ว อ้าวกัด โดนสปอร์ตทางเรียบแซงโค้งแรกครับโอ้โห เอ้า ยังไงกันโค้งที่ 2 ตอนออกตัวมาครับโค้งแรก พอสนำมาครับโอ้ย แต่โดนกัดนะครับดันตูดเข้าเส้นชัยไปครับ ตอนแรกพอสเกือบไม่ถึงเส้นชัยครับ ตอนโค้งที่ 2 เข้าเส้นชัยด้วยเวลา 4.35 วินาทีครับ พอส911 เป็นฝ่ายชนะนะครับ ในรอบแรก มาเจอนะครับรอบที่ 2 นะครับ พอสอยู่โค้งในครับออกตัวไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้ กัดเป็นฝ่ายนำครับโอ้โหเบียดพอสหมุนเลยครับ พอสตามครับตอนนี้ อ้าวโค้งที่ 2พอสหงายท้องไปแล้วครับ โหโดนตั้งแต่โค้งแรกครับกัดเบียดหมุนเลยครับ รอบนี้กัดเป็นฝ่ายชนะนะครับ เข้าเส้นชัยด้วยเวลา 2.90 วินาทีครับ แน่นอนครับกัดเร็วและแรงจริงๆครับ คุณวิทย์นะครับขับขี่กัสเป็นฝ่ายชนะนะครับในรอบที่ 2 ต้องมีรอบตัดสินครับ เดี๋ยวมาดูรอบที่ 3 ครับ ก่อนชมนะครับ กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแข่งขันในครั้งต่อๆไปนะครับ Race 5 คู่ที่ 4 รอบที่ 3 รอบตัดสินครับ คู่นี้ เอาละครับ ออกตัวไปแล้วครับ โอ้โห เบียดกันครับ โค้งแรก เบียดกันตรงทางโค้งครับ แต่พอดนำครับ อ้าว ยังไง เบียดกันโค้งแรกครับ โอ้โห พอดหมุนกลับหลังครับ สบตาครับ โอ้โห เข้าเส้นชัยไปแล้ว ถอยหลังเข้าเส้นชัยครับ ด้วยเวลา 3.56 วินาที โอ้โห แน่นอนครับ โชว์ฝีมือในรอบสุดท้ายครับ คุณโปรแกรมปีใหม่นะครับ เป็นผู้ชนะสำหรับวันนี้ Porsche 911 สปอร์ตทางเรียบเป็นฝ่ายชนะสายฝุ่นกัด อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้นะครับ กัดได้0คะแนนครับ รวมสกอร์ 9 Porsche 911 สกอร์รวม 6 คะแนนครับ ในครั้งหน้านะครับ race ที่ 5 คู่ที่ 5 จะเป็นการพบกันระหว่างซีตอง C4 WRC Red Bull กระทิงท้ายขาว พบกับ Ford Fiesta WRC Wick คู่นี้ก็มันนะครับ Red Bull ชนะมาแล้ว 3 ครั้ง สกอร์รวม 9 Wick สกอร์มี 3 คะแนนนะครับ ชนะ 1 ครั้ง วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ